ที่จังหวัดตรังเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากมีรายได้ตกแล้ววันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทต้องไปที่อาชีพนี้ค่ะ
เป็นอาชีพพารวยในช่วงหน้าแล้งเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือกับการที่ล่องเรือไปเพื่อไปตระเวนหาสาหร่ายขนนกนั่นเอง
อืม ค่ะ อ่ามีสาหร่ายขนนกแล้วนี่นะคะคุณผู้ชม
นี่ไง ค่ะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมไปดูภาพใกล้ๆกันอีกครั้งนึงค่ะนี่นะคะโอ้โหเต็มตะกร้ามากนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะหน้าตาของสาหร่ายขนนกเป็นผลผลิตจากท้องทะเล
อืม
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยครอบครัวในพื้นที่หมู่ที่สามนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านหวีนะอำเภอหาดสำราญเนี่ยจังหวัดตรังเนี่ยเขาออกตระเวนหาแล้วก็ยึดอาชีพเสริมในช่วงหน้าแล้งนะคะโดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพเป็นประจำเลยก็คือชาวบ้านเขาเรียกว่าจะนำเรือพรีดนะคะ
ค่ะ
เรือเนี่ยกว่าสี่สิบลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะออกไปหาสาหร่ายในพื้นที่บริเวณปากอ่าวคลองเกาะกลาง
ค่ะ
เป็นแหล่งสาหร่ายขนาดกว้างใหญ่เลย
อืม
นะคะแล้วก็เมื่อไปถึงเนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้เชือกเรือเนี่ยผูกเข้าไว้กับเอวตัวเอง
อืม
แล้วก็ลอยไปค่ะดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำทะเลความลึกสักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม เมตรเพื่อไปเก็บสาหร่ายแล้วก็เอามาใส่ไว้ในตะกร้าเตรียมไว้ในเรือนี้นั่นเอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะในแต่ละวันเนี่ยชาวบ้านเขานำเรือพรีสนะคะไปเก็บสาหร่ายได้วันละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมแล้วก็หาได้นับร้อยกิโลกรัมตามออเดอร์ที่แม่ค้าสั่งมาเลยนะคะโดยเอาไปขายค่ะในราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาทค่ะทำเงินเข้ากระเป๋าตกวันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อคนเลยทีเดียวค่ะในแต่ละปีนะคะเขาจะสามารถหาสาหร่ายขนนกเนี่ยได้ประมาณ ห้า เดือนนะคะเป็นช่วงโอกาสทองของเขาแต่ว่าช่วงที่ต้นสาหร่ายเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนั่นเองค่ะก็คือช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะโดยชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพหาสาหร่ายขนนกเป็นอาชีพเสริมนะคะแล้วก็เป็นอาชีพหลักในช่วงในช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
มายาวนานหลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับสาหร่ายขนนกจากหาดสำราญเนี่ยเราจะพบในท้องน้ำที่เป็นทรายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จะมีความสมบูรณ์แล้วก็ขึ้นปกคลุมอย่างหนาแน่นตามธรรมชาติใกล้ชายฝั่งน้ำลึกเพียงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเท่านั้นเองค่ะ
อืม
แล้วก็เนื่องจากเป็นแหล่งปลอดน้ำเสียจากบ่อกุ้งแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมนะคะสาหร่ายก็จะสามารถเติบโตได้ดีซึ่งเขาบอกว่าสาหร่ายชนิดนี้จะได้รับความนิยมไม่แพ้สาหร่ายพวงองุ่น
ค่ะ
ที่ใส่ตามจานสลัดที่คุณผู้ชมไปทานตามร้านนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าอาหารสาหร่ายเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทานกับเขาเรียกว่าเป็นผักผักหนอก
ค่ะ
ผักแหนมทานกับแกงเผ็ดน้ำพริกกะปิ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็กินคู่กับแน่นอนที่สุดคนไทยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เพราะว่ารสจัดจ้านดีนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าสาหร่ายขนนกนะคะยังมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งได้
ค่ะ
บำรุงระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะก็ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเป็นขุมทรัพย์จากทะเลฝั่งอันดามันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหนี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสาหร่ายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเราไม่ได้เพาะขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องของสารอาหารเรื่องของแร่ธาตุอะไรต่างๆเราได้เต็มๆเลย
ค่ะ อืม
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ